วันนี้ผู้ใช้ปลายทางหรือเรียกง่ายๆลูกค้าเราเนี่ยเขาเปลี่ยนพฤติกรรมการจับจ่ายไปเยอะพอสมควรแล้ว ฉะนั้นใครๆก็มุ่งมาออนไลน์ และรายการนี้ตั้งใจมากที่จะบอกวิธีการเหล่านี้นะครับ เดิมปกติเนี่ยนะครับถ้าคุณจะนำเอาสินค้าบริการเนี่ยไปตั้งคุณก็ต้องหาพื้นที่ในการตั้ง แต่พื้นที่ออนไลน์มันคือ cyberspace อันกว้างใหญ่ใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจำหน่ายหรือการประชาสัมพันธ์นะครับ เราก็มีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นข้อมูลสินค้ารายละเอียดต่างๆของเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ ฉะนั้นในมุมมองนี้เราใช้ได้หมดแล้วครับ จะเว็บไซต์ จะ Facebook ส่วนตัวเราเอง Facebook Fanpage ใช่ไหมหรือแม้กระทั่ง ไลน์ เดี๋ยวนี้ก็มี ไลน์ Official Account เปิดให้ใช้ได้ Instagram ใช้ได้ YouTube Channel ก็เปิดได้นะครับ การค้าออนไลน์ไม่ต้องลงทุนสูง เหตุผลเพราะว่าเมื่อมันไม่มีหน้าร้าน มันก็ไม่ต้องเช่าพื้นที่นะครับทำเองคนเดียวได้ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนร้าน คุณจะเปิดมันกี่ร้าน กี่ Channel กี่ช่องทางก็ได้นะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือเรื่องของลูกค้าครับ ลูกค้าในโลกนี้นะครับ มีโอกาสเป็นลูกค้าคุณได้หมดแหละ เอาเข้าจริงๆ ถ้าคุณสื่อสารได้ในทุกๆมิติ เช่นภาษาอาจจะไม่ได้ทำภาษาเดียว มีภาษาอังกฤษ มีภาษาลาว มีภาษาพม่า ก็สามารถที่จะได้ลูกค้ามากขึ้นกว่าคนเดินผ่านหน้าร้านแบบเดิมๆของเรานะครับ ในขณะที่โอกาสการเข้าถึงข้อมูลสินค้าทุกๆคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต โดยใช้เนี่ยนะฮะอุปกรณ์อย่างสมาร์ทโฟนเนี่ยเครื่องเดียวจบเลย เพราะว่าพอเราโพสต์ไปแล้วเราก็แค่ติดตามดูผลเท่านั้นเองนะครับ ว่ามีคนสนใจมันมากน้อยขนาดไหน ส่วนข้อดีข้อที่สามครับ อยากจะใช้คำว่าโอกาสทางตลาดสูงกว่า เนื่องจากว่า คนยุคใหม่ก็เข้าถึงช่องทางที่สะดวกสบายนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยความชัดเจนนะครับ ลูกค้าเขาก็สามารถที่จะวิ่งเข้ามา แล้วก็รอรับสินค้าหลังจากสั่งที่หน้าบ้านได้เลย ระบบการส่งเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้น ก็มีบริการเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่ต้องไปนั่งส่งเอง ส่วนเรื่องการวัดผล การเก็บสถิติ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ การวิเคราะห์การขาย การให้ข้อมูลลูกค้าก็ทำได้ง่ายกว่า ส่วนข้อสี่ ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือการชำระเงิน เมื่อชำระเงินในโลกออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอนผ่านช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ หรือการชำระบัตร e-payment ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งปัจจุบันทุกธนาคารออก คิว อาร์ Code มาเป็นมาตรฐานการจ่าย หรือการรับการจ่ายเดียวกันแล้วนะครับ ส่วนข้อไม่ดีข้อที่หนึ่งเลยคือการแข่งขันมันสูงครับ โอ้โห ใครๆก็ทำได้ ข้อสอง พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมีมาตรฐานในการตั้งราคาเท่าไหร่ เอาจริงๆ ได้ต้นทุนมายังไงก็บวกนิดหน่อยแล้วก็ขาย สิ่งเหล่านี้คือการตัดราคาคนอื่นนะครับ และอันที่สามครับ เนื่องจากมีคนเข้าถึงได้จำเป็นจำนวนมาก คุณก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้การรับมือลูกค้าในรูปแบบต่างๆ และข้อสี่กลุ่มลูกค้าค่อนข้างกว้างนะครับ คุณอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาแล้วก็เลือกใช้ช่องทางการขาย ให้มันตรงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น ปัจจุบันนะมีคนอยู่ไม่น้อยทีเดียวที่ใช้ช่องทางออนไลน์แบบนี้นะครับ ฉะนั้นคุณคงไม่ปฏิเสธที่จะใช้มัน แต่คุณจะต้องเพิ่มทักษะของตัวเองให้ลึกกว่าความหมายที่วันนี้ผมใช้เวลาสั้นๆมาอธิบายตรงนี้ให้คุณเข้าใจก่อนในเบื้องต้นครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้น่าสนใจนะ เพราะเราจะได้พิจารณาว่าก่อนค้าขายเราต้องเตรียมอะไรแหมบอกเลยนะ พอออนไลน์มันง่ายเนี่ยใครๆก็ทำแต่ไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ วันนี้ผมอยากจะสรุปให้เป็นข้อๆเลยนะครับ ถือเป็นคำแนะนำของผมแล้วกันนะว่าก่อนที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์เนี่ยคุณต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เอาข้อแรกเลยเรื่องชื่อร้านก่อน ชื่อร้านเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งให้สะดุดหูแปลกตานะแต่ให้อ่านง่ายนะอ่าเพราะมันมีคำหลายคำที่เขียนแล้วงงตกลงอ่านว่าอะไรกันแน่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าคุณสามารถสร้างการจดจำง่ายๆนะทำให้สามารถจะค้นเจอง่ายโอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ เรื่องการตั้งชื่อนี่บางทีกิจการบางอย่าง คุณอาจจะเอาศัพท์นะเกี่ยวกับวงการนั้นมาใส่ก็ได้ เช่น ความสวยความงามคุณก็ใช้คำว่าชื่อร้านต่อ beauty นะครับหรืออาจจะเป็น cosmetic นะนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที ก็ได้นะอย่างผมตั้งชื่อเนี่ยแบไตนะแบไตไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ ที ซะหน่อย แต่คนจำได้ว่าแบไตคือ ไอ ที คือความไฮเทค มีบางคนอ่านผิดบ้าง ฉะนั้นคุณต้องลดความสับสนตรงนี้ให้ได้ คุณต้องหาศัพท์ที่เป็นศัพท์ที่คนไทยสามารถจะออกเสียงได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคการตั้งชื่อร้านนะครับ การไปค้นใน Google ใน Facebook ถ้าคุณมี keyword สำคัญนะ คนก็จะ search เจอคุณได้ง่ายและเร็วขึ้น ลองทดลองจากชื่อก่อนก็ได้ว่าถ้าคุณจะใช้ชื่อนี้ คุณเป็นเจ้าของมันได้จริงหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่สองนอกจากชื่อร้านแล้วก็ต้องมาถามหาสินค้าแล้วล่ะครับ มีคำถามเยอะเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ เราจะขายสินค้าที่ชอบหรือสินค้าที่ใช่ โอ้โห อยากจะเลือกแฟน อยากจะบอกแบบนี้ครับ ถ้าคุณมีอะไรที่คุณชอบอยู่แล้ว แล้วคุณขายสิ่งนั้น คุณจะอธิบายมันได้ดีนะคุณจะมีทักษะที่อยู่ในการค้นคว้าแบบลึก ใครก็ตามที่ถามคุณ คุณก็จะตอบมันได้อย่างผู้เชี่ยวชาญ ก็จะทำให้ลูกค้าติดใจและอยากจะซื้อสิ่งนี้กับคุณ ถ้าคุณมีภาพจำกับเขาได้ว่าคุณรู้เรื่องนั้นจริงๆ แต่สินค้าที่ใช่อาจจะตอบโจทย์บางบุคคลที่ไม่ได้มีความชอบอะไรลึกเป็นพิเศษ อยากจะขายอะไรก็ได้ที่มันโดนน่ะนะคุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดังต่อไปนี้นะครับ การเลือกสินค้าที่ใช่เนี่ยอาจจะดูจากความต้องการของตลาดก่อนว่าตลาดมีความต้องการอะไร เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนขายดีนะแต่ถ้าจะให้คุณไปขายสมาร์ทโฟนแข่งกับค่ายมือถือโอเปอเรเตอร์คุณคงไม่แข่งใช่ไหมมันแข่งยาก คุณไปหาอะไรที่มันเสริมจากอุปกรณ์เหล่านี้ได้ไหมอ่าเคสอ่ามี power bank นะครับ มี accessory อื่นๆ อาจจะใช้วิธีการนี้แล้วเล็งตามรุ่นที่มันขายดีอยู่ คุณก็จะขายได้เหมือนกัน หรือคุณอาจจะเลือกขายสินค้าที่มันกำไรเยอะดี อืม อันนี้ผมอยากจะยกนิ้วชื่นชมคนที่หาสิ่งนั้นเจอนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ ทุกวันนี้การค้าออนไลน์ที่เจ๊งกัน นับไม่ถ้วนเนี่ยก็เพราะว่าไปแข่งกันลดราคา สงครามราคาไม่เคยทำให้ใครได้ดียกเว้นผู้บริโภค หลายๆครั้งการ spoil ตลาดมากจนเกินไปจนราคาเสียทั้งระบบ อันนี้ก็ไม่ใช่การค้าที่ดีแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปหาสินค้าที่มันสามารถจะสร้างกำไรได้เยอะขึ้นนะครับ เช่นแว่นตาเครื่องสำอางนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะครับ ครีมบำรุงผิวหรือต่างๆ ที่มาเป็นเรื่องทั่วๆไปที่มันเป็น subjective อะความหมายคือมันดูเป็นนามธรรมนะ สร้างความเชื่อโดยการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ก็จะสามารถทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ หรืออ่าดูว่าสินค้าไหนคู่แข่งในตลาดน้อย อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าคุณก็ไม่ต้องไปแข่งลดกับคนอื่น ในขณะที่เรื่องของเงินทุนนะครับ เงินทุนแนะนำว่าเวลาคุณทำเงินลงทุนเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องการซื้อสินค้ามาเก็บเข้าสต็อกเดียว แต่คุณต้องคิดถึงทั้งระบบ คิดถึงค่าโฆษณา ค่าจัดส่ง ค่าแพ็คสินค้านะครับ ค่าโฆษณาออนไลน์สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่มี Facebook แล้วก็จะโพสต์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 แล้วคนจะมาติดตามได้ ปัจจุบันคนใช้ Facebook เยอะไปหมด ประเทศไทยก็ปาไป สี่สิบแปด ล้านคนแล้ว ฉะนั้นโดยหลักการคุณต้อง boost post บ้าง เพื่อที่จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับสินค้าของคุณนี้นะครับ ข้อที่สี่มีเรื่องของจุดยืนร้านนะฮะ จุดยืนก็คือสินค้าของคุณเนี่ยนะเหมาะกับการขายส่งเยอะๆ หรือขายปลีกมากกว่ากัน อันนี้คุณต้องตัดสินใจให้ได้ เพราะว่ามันมีการค้าหลายรูปแบบตั้งแต่ บี ทู บี คือธุรกิจกับธุรกิจด้วยกัน แล้วก็ บี ทู ซี ธุรกิจกับผู้บริโภคนะครับ อันนั้นก็คือการขายปลีกนั่นเองนะครับ ส่วนช่องทางนะครับ พูดกันไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ Official Account YouTube ทำได้หมดแล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกจะจริงจังกับอันไหน แต่เปิดให้ครบมีให้ครบถ้วนไปเลย ส่วนแผนการตลาดก็ต้องน่าดึงดูดพอ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินนะครับ ทุกวันนี้มีวิธีการชำระด้วยบัญชีธนาคารหลากหลายรูปแบบ คิว อาร์ Code ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้ว เอามาใช้ อย่าให้คนไปโอนตังผ่าน เอ ที เอ็ม แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คเศษสตางค์ อันนี้โอ้โหหมดยุคแล้วครับ ดูแย่เลยทีเดียว แล้วก็ปิดท้ายเรื่องเวลานะครับ ยิ่งเร็วยิ่งได้เปรียบ การตอบกลับที่เร็วพอจะทำให้คนสนใจร้านของคุณกันมากขึ้น และในวงการออนไลน์ปากต่อปากสำคัญที่สุดนะครับ นี่ครับ ค้าขายออนไลน์ที่ไหนกันได้บ้างนะครับแม่จริงๆแล้วพูดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะว่าเราใช้โซเชียลมีเดียได้ทุกรูปแบบนะคำว่ามีเดียแปลว่าสื่อโซเชียลคือสังคม สื่อสังคมออนไลน์นี้มีอานุภาพมากนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือการตลาดอันทรงพลัง เพียงแต่แต่ละตัวแต่ละแพลตฟอร์มมันก็มีหน้าที่ไม่เหมือนกัน แม้มันจะเป็นโซเชียลมีเดียเดียวกัน คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็น Facebook นะครับ ผมจะบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในช่องทางที่ใครหลายๆคนนึกถึงเป็นอันดับแรก อธิบายแบบนี้เนื่องด้วยกระแสการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านะทั่วประเทศนะมันเกิดใน Facebook นะครับฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำแน่นอนและเลือกทำได้สามอย่างนะครับหนึ่งก็คือคุณสามารถจะโพสต์ขายสินค้าผ่านหน้าไทม์ไลน์ของตัวคุณเองอ่านี่เปิด Facebook Account ขึ้นมาโพสต์ไปเลยหาเพื่อนหา Mutual Friend เพื่อนของเพื่อนหรือคนรู้จักที่กดติดตามก็ว่ากันไปนะครับอันที่สองนะครับการลงขายผ่านทาง Marketplace อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเป็นปุ่มใหม่ที่ Facebook แยกออกมาเพราะไม่อยากให้คุณไปโพสต์ขายหน้าไทม์ไลน์จนเลอะจนเปรอะไปหมด Marketplace เนี่ยเป็นปุ่มที่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับคุณยังลงได้ฟรีอยู่ทีนี้การขายในกลุ่มปิด การขายในกลุ่มหรือกลุ่มนะครับที่เป็น close group นะครับเป็นกลุ่มเฉพาะอันนี้ถือว่าถ้าคุณสร้างกลุ่มได้นะกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจในบริการสินค้าประเภทเดียวกันและมาอยู่ในสมาชิกกลุ่มปิดนั้นคุณสามารถไปขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอุปกรณ์แต่งสวนพันแมกไม้ต่างๆอุปกรณ์การแต่งรถขายทัวร์ก็ได้ ขายทริปขายกล้องนะครับอันนี้ก็เป็นแบบกรุ๊ปปิดนะกรุ๊ปปิดก็เลยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ข้อดีกรุ๊ปปิดคือเวลาคุณโพสต์เขาเห็นเลยในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ Facebook ได้มีการปรับระบบการมองเห็นรูปแบบใหม่นะครับก็คือลดค่าการมองเห็นของโพสต์ที่แสดงออกว่าเป็นเนื้อหาการขายสินค้าโดยตรงฉะนั้น Facebook เนี่ยเขามีอัลกอริทึมเขามีระบบสมองคิดเขารู้ครับว่าภาพนั้นหรือข้อความนั้นมันเป็นเกี่ยวเรื่องงานขาย Facebook ต้องการให้คนย้ายไปขายสินค้าใน Marketplace มากขึ้นรวมไปถึง Facebook Fanpage นะครับก็เป็นสิ่งที่เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วฉะนั้นแหล่งที่มาของการสร้างรายได้จาก Facebook คุณต้องเข้าใจ ฟังก์ชันของมันหน้าของมันที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ Facebook Fanpage เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขายเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจนะครับผ่านทางแฟนเพจได้โดยตรงก็ยินดีจะขายอะไรก็ได้ข้อเสนอเพิ่มเติมคือโพสต์ที่เราต้องการจะขายสินค้าไปแสดงบนหน้า New Feed เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเห็นก็ต่อเมื่อการซื้อโฆษณาหรือการกด Boost Post นะก็คือเพิ่มจำนวนการถูกมองเห็นการซื้อโฆษณามีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นวันละสามสิบบาทนะครับอันนี้จ่ายได้บ้างถ้าคุณมองว่ามีกำไรและมีโอกาสมากพอกลุ่มเป้าหมายก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมตามการ drop down หรือการเลือกตามความสนใจของคุณส่วนถ้าเรามีงบนะครับที่แบ่งไว้สำหรับการโฆษณาสูงหน่อยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิด การกระจายตัวของโพสต์ได้กว้างกว่าดูที่ว่าเรามีกำไรมากพอไหมก็ไปวางแผน ใส่ไว้ในต้นทุนแล้วก็ศึกษาเรื่องการทำโฆษณานะครับว่าการ ยิง ad นะครับหรือการหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมันมีอยู่ใน YouTube เยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับคุณพิมพ์เข้าไปได้คอร์สการเรียนยิงโฆษณาบน Facebook ก็จะมีราคาประมาณสัก สองพัน บาทขึ้นไปอันนี้ไปเรียนตัวต่อตัวกับบุคคลนะครับส่วน อันที่สามนะครับที่คุณใช้ได้นอกจาก Facebook ของคุณเอง Facebook Fanpage แล้วยังมี Instagram นะ Instagram ลักษณะเด่นก็คือการลงรูปสินค้าก็ต้องสวย Instagram เป็นสังคมภาพสวยครับ ฉะนั้นรูปที่เอาไปลงต้องสวยเท่านั้น เพราะถ้าไม่สวยไม่มีใครมากดตาม ไม่มีใครมาสนใจเรื่องราวของคุณนะครับ และปิดท้ายนะครับเรื่องของ ไลน์ นะครับ ไลน์ ปัจจุบัน ไลน์ แอดไม่มีแล้วนะครับ เป็น ไลน์ Official Account นะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมเอาสมาชิกนะหรือเพื่อนมา add friend บัญชีอย่างทางการชื่อแบรนด์ของคุณ อันนี้คุณก็ไปตั้งค่านะครับ ไปหาวิธีการที่จะใช้การยิงข้อความได้ แต่ปัจจุบันมีค่าใช้จ่ายซะแล้ว ฉะนั้นอันนี้คุณจะต้องคำนวณดีๆ เพราะว่าเหมือนส่ง เอส เอ็ม เอส ละนะ มีการเสียค่าใช้จ่ายกับคนที่รับข้อความของคุณนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้คุณลองทดลองนะฮะ ฟังตอนนี้แล้วลองทดลองทำเล่นๆได้ เปิดเพจขายถ้าไปได้ดี คุณก็ควรจะจริงจังขึ้น เพราะเพจมันเป็นหน้าตาสำเร็จรูป จะให้จริงจังทำไงก็เปิดเว็บไซต์ ปัจจุบันนะครับมี การรับรองความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นะครับจากกระทรวงพาณิชย์ก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับผมจะขึ้นไว้ให้เขาเรียกว่า ดี บี ดี Verify นะครับอันนี้ไปดูจากเว็บไซต์ชื่อ Trustmark ไทยก็ได้ เป็นการจดทะเบียนพาณิชย์สำหรับธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นระบบมาตรฐานที่จะลิงก์พาคุณไปสู่การค้าขายแบบที่สร้างมูลค่า ได้มากขึ้นในโลกออนไลน์ครับ